ฮัลโหลสวัสดีครับ <laughs> กับผมอเล็กซานเดอร์ผู้จัดการฟาร์มครับ <laughs> นี่คือฟาร์มแพะฟาร์มจิติพัฒน์ของเรา ขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าฟาร์มของเราอยู่ยงคงกระพัน <laughs> เพราะเรามีแพะสายพันธุ์ร้อยนี่ครับ ลูกพ่อร้อยแม่ร้อยออกมาเป็นสายพันธุ์300นี่เพิ่งจะอายุ1 เดือน ดูกระจูดูไข่ <laughs> ใหญ่ครับใหญ่ นี่แน่ไข่ใหญ่ไข่ยานครับนี่มาดูทางนี้ได้ครับ นี่แม่ออมสินลูกแฝดครับแฝดสามยืนเรียงเลยครับ นี่แฝดยืนสามครับ ยืนเรียงสามเลยครับ มานี่ครับ อาหารการกินของเราเพียบนี่กระถินครับ เราต้องมี การที่เราจะเป็นเกษตรกรเลี้ยงแพะ เราต้องมีกระถินหนึ่งกระถินสองหญ้า เพื่อให้แพะเราได้เจริญเติบโตเต็มที่นี่ครับ มีมะพร้าวอีกครับ นี่มีกากมะพร้าวแล้วก็มีกระถินนี่ตามมาครับ นี่คอกนี้ นี่ตรงชั้นใช่ ลูกยืนสองครับแฝดสองนี่มีกระถิน แล้วก็มีอาหารการกินมาทางนี้ครับ นี่ แม่แพรวา นี่ครับ แม่เลี้ยงคู่เหมือนกันไม่ใช่เลี้ยงเดี่ยวแฝดสองครับนี่ลุงเขากินอิ่มแล้วก็นอนหลับพักผ่อนครับ นอนอยู่กองกระถินนี่แหละ อาหารการกินเราเพียบครับไอ้เจ้านี่ยังไม่ท้อง กินท้อง แล้วก็มาทางนี้ครับนี่มีอีกนี่ แม่กระปุก แฝดสองครับ ยืนสองนี่ เฮงเฮงนอน ไม่ใช่กำไรเงินนี่กำไรทองนี่แล้วก็นี่อาหารของเรานี่มีทั้งผิวถั่วแล้วก็อาหารเม็ดนี่โปรยลงไปนี่ ผิวถั่วและอาหารเม็ดเสริม หลังจากกินกระถินแล้วนี่ครับกระถินกองโต กินข้างบนและข้างล่างก็มีแบบบุฟเฟ่กินแบบบุฟเฟ่ข้างล่าง หลังจากกินข้างล่างเสร็จแล้วก็ขึ้นมากินข้างบน สำหรับอาหารการกินของฟาร์มเรานี่ เรามีไว้ใส่ถังไว้เพื่อสำรอง เราจะมีอาหารการกินเยอะ สำหรับฟาร์มกิติพัฒน์เราฟาร์มอันดับหนึ่งในใจคุณเสมอมาฟาร์มแพะกิติพัฒน์ของเรา <laughs> วันนี้บอสไม่อยู่ครับ ผมผู้จัดการฟาร์มดูแลฟาร์มแทน เพราะว่าบอสไปศึกษาเรื่องโรคโควิด <laughs> ยังไม่กลับมานี่ ข้างล่างนี่เป็นแบบกระถินแบบบุฟเฟ่กองโตนี่ครับนี่หลังจากเขากินกระถินบุฟเฟ่กองโตเสร็จแล้วก็เราก็นำเลียงกระถิน ขึ้นไม้เขากินข้างบนอีกนี่ หลังจากกินข้างล่างเสร็จก็ลำเลียงขึ้นมากินข้างบนต่อ นี่คอกที่สองครับ คอกที่สองของเรานี่คอกที่หนึ่งนี่คอกที่สอง นี่เจ้าอาเธอร์ลงก่อนลูกนี่แม่เลี้ยงเดียวครับ แม่เลี้ยงเดียว นี่ อะไรนี่ชื่ออะไร ดาวเด่นนี่ดาวเนปจูนลูกของเขาครับสายเลือด300เหมือนกัน นี่คือแม่เลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว ตามมาครับตามมาตามมา นี่เต้าหู้ยี้กำลังท้องครับนี่เกษตรกรควรต้องมีกระถิน <laughs> กระถินแล้วก็หญ้าแทงกุล่าเอ้ยอะไรเอ้ย เสริมด้วยอาหารเม็ดก็ว่าไปนี่ครับมีกระถินมีอาหารเม็ดนี่สำหรับแม่ดาวเรืองนี่แม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันกำลังตั้งท้อง <laughs> อาหารการกินของฟาร์มเราเพียบครับนี่วันนี้บอสไม่อยู่บอสเขาไปศึกษาเรื่องโรคโควิดผมผู้จัดการ <laughs> สวัสดีครับนี่เจ้านำโชคของผม นี่วันนี้รู้สึกจะมีน้ำมูกนิดหน่อยแต่กินยาไปแล้วเพราะว่ามันอากาศฝนตกทุกวันนี่มีน้ำมูกหน่อย ฝนตกทุกวันฝนตกฟ้าร้อง <laughs> นี่สายเลือด300ตัวผู้ครับเราเลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันต้องเอาไว้กรง ขังเดี่ยวเพราะว่าถ้าออกไปนอกเดี๋ยวไปไล่ผสมพันธุ์แล้วนี่ของเราเจ้าเรนเดียแน่เจ้าแพะแคะเรายังมีอีกผลิตภัณฑ์แพะแคะของเราแน่สโนไวท์ตัวเมียครับนี่ตัวผู้ <laughs> แพะแคะนี่กำลังท้อง แน่แต่ยังไม่รู้ว่าไหนจะคลอดครับ <laughs> อาหารการกินเราเพียบไม่ต้องห่วง นี่ยังมีอาหารเม็ดอีกครับนี่แต่ว่า อาหารเม็ดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผิวถั่ว หรืออาหารเม็ดอะไรก็แล้วแต่เราไม่ค่อยนิยมให้เกษตรกรได้ใช้เยอะกินเยอะนะครับเพราะว่า มันจะสิ้นเปลืองนี่มันจะสิ้นเปลืองเงินเกษตรกรต้องควรที่จะทำยังไงรู้ไหมครับ หากระถินหาหญ้า หญ้าขนหญ้าอะไรก็ได้ตามถนนหนทางตามที่ว่างเปล่าเราก็ไปตัดมาได้ไม่มีใครว่าหรอกครับกระถินเอ้ยหญ้าแทงกุล่าเอ้ยเพื่อมาเตรียมไว้ถ้าเราให้เขากินแต่อาหารเม็ดอย่างเงี้ยนะมันจะทำให้เราเปลืองต้นทุนทำให้เกษตรกรของเรา เพิ่มต้นทุนแต่ไม่เพิ่มผลผลิต ถ้าเราเป็นเกษตรกรที่ดีเราต้องอย่าให้กินอาหารเม็ดเยอะ ให้กินกระถินเยอะๆเข้าไว้กินหญ้าเยอะๆเข้าไว้นี่ครับมีหญ้ามีกระถินกินเยอะๆเข้าไว้อาหารเม็ดผิวถั่วอย่าให้กินเยอะเพราะมันจะสิ้นเปลืองเราต้องไปซื้อเข้ามา แต่ถ้าหากว่าเป็นหญ้าเป็นกระถินอย่างเงี้ยเราไม่ได้ซื้อโน่นครับโน่นดูครับนานเราต้องไปเก็บเอา ทุ่งหญ้าของเราก็มีโน่นครับข้างนอกโน่นขายไปข้างนอกนะครับโน่นทุ่งหญ้ามีเราต้องขยัน เป็นเกษตรกรต้องตื่นแต่เช้าเพื่อขยันไปเก็บหญ้าเก็บกระถินเพื่อลดต้นทุนของการผลิตและเพิ่ม ผลผลิต เพิ่มผลผลิตเพิ่มยังไงครับนี่ไงครับถ่ายมาดูครับนี่คือผลผลิตที่เราเพิ่มมาแล้วครับนี่ครับสามพี่น้องสามเสือนี่คือผลผลิตที่เราเพิ่มมาแล้วนี่เพิ่มมาแล้วครับนี่อายุ1 เดือนตัวโตมากครับนี่มีอาร์เธอร์ แล้วก็มีอาราเบลแล้วก็มีใครอีกมีดำเอ็กโซครับนี่มีดำเอ็กโซนี่เจ้าอาร์เธอร์ครับ ตัวผู้ นี่มานี่แล้วครับนี่ดำเอ็กโซมาแล้วครับนี่ดำเอ็กโซนี่น้องชายของเขาครับตัวใหญ่ภายใน1 เดือนนี่ครับนี่คือผลผลิตที่เขาได้มา
To see you cry.
ต้อง ลด ต้นทุนเพิ่มผลผลิต
to your tears and praise. Oh no, I never.